นะครับ มาชมรายการที่หนึ่งครับพี่นะฮะ รายการที่หนึ่งครับ มาแกะเลยพี่นะครับนะ นะฮะส่วนมากจะเป็นคู่ละสามร้อยบาทนะฮะองค์เดียวสองร้อยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามารับชมกันพี่นะครับ องค์แรกเปิดมาครับโอ้โห นี่ฮะโอ้โหที่คุณเบอร์หมายเลขหนึ่งด้วยฮะนี่ฮะรุ่นนี้ครับเป็นเดินเจริญพรไตรมาสนะครับเก้าสิบปีนะครับเก้าสิบปีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะแกะนะครับลองเลือกชมดูพี่นะคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะมีปลายเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับจัดส่งฟรีฮะนี่ฮะองค์แรกฮะ โอ้โหสายคลาสสิกห้ามพลาดพี่ โอ้โหเลข code number พี่นะ แค่องค์แรกก็เดือดแล้วพี่เอ็ก code number ครับหมายเลขหนึ่งฮะโอ้โหองค์แรกครับ นี่ฮะแกะซีนเดิมๆให้พี่ชายได้บูชาเลยครับนี่ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองครับไตรมาสนะครับนี่ นี่ฮะไตรมาสเก้าสิบปีครับหลวงพ่อรวยมัตตพุทธนะฮะ นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ นี่ฮะ รายการที่สองเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเจาะห่วงฮะ รายการที่สองเป็นรายการเจาะห่วงครับผมจะตัดนะ นี่ฮะ โอ้โหเป็นรายการนี้ฮะ เนื้อทองทิพย์ด้วยพี่เนื้อทองทิพย์เจาะห่วงนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวฮะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยพี่นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะสวยๆเลยพี่นะไตรมาสพี่หลวงพ่อรวยนะครับบทไตรมาสนะฮะ งานคลาสสิกนี่งานคลาสสิกนี่นะฮะอยากให้เก็บไว้พี่นะวัดตามัตตพุทธระยองนะครับนะหลวงพ่อรวยดังอยู่นะครับพี่นี่ฮะ เก้าสิบปีนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เปิดมาฮะสวยๆเลยพี่ ผิวสวยมากนะครับผิวสวยมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้พี่น้องรับชมแป๊บนึงฮะ รายการนี้ครับรายการที่สามครับ นี่ฮะโอ้โหผิวยังสวยเลย โอ้โหนะฮะรายการนี้เป็นนะฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งฮะ โอ้โหผิวสวยมากครับไม่ตัดปีกนะฮะไม่ตัดปีกนะครับ เลขโค้ดเบอร์สี่สิบหกพี่ดูผิวอ่ะโอ้โห ผิวดุมากครับพี่ผิวดุมากฮะ นี่ฮะโอ้โห นะครับคู่ละสามร้อยนะพี่นะคู่ละสามร้อยนะพี่นะครับใครทันองค์ไหนใครไว้องค์ไหนรีบไปถึงเข้ามาได้ครับพี่จ่ายนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดมาฮะ โอ้โห รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้านะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้านะเป็นไตรมาสพี่รุ่นเก่านะครับ นี่ฮะ ได้มาแค่ยี่สิบสามองค์นะพี่นะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้านะครับได้มาแค่ยี่สิบห้าองค์พี่นะ ไม่มียกลัง <laughs> รุ่นนี้ออกนานแล้วพี่นี่ฮะ แต่สวยนะผมเลยอยากมาให้เล่นพี่เป็นงานคลาสสิกนะครับอยากให้เก็บมันพี่นะครับแค่องค์ละร้อยห้าสิบบาทอีกคู่นึงนะครับแต่เอาองค์เดียวต้องขอสองร้อยนะพี่นะครับนี่องค์ที่สี่นะพี่นะครับองค์ที่สี่พี่เนื้อทองแดงรมดำเลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้าฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่ห้าครับรุ่นนี้จัดสร้างน้อยมากเลยพี่นะจัดสร้างเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นพี่จัดสร้างน้อยมากพี่ สองพันเก้าร้อย เหรียญนะพี่นะ นี่ฮะ มาดูกันต่อครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่ห้าเลยครับ เปิดขึ้นมาครับพี่ปั๊บโอ้โห รายการนี้พี่เปิดออกมาฮะ เนี่ยเนื้อทองฝาบาท นะฮะเนื้อทองฝาบาทพี่หน้ากากทองแดงครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดครับโอ้โหหลังนี้เลขเนื้อต้นๆทั้งนั้นเลยพี่นะเลขต้นๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โหนะครับนะรุ่นนี้นะฮะร่วมจัดสร้างนะครับ นะร่วมจัดสร้างพระใหญ่พระนะครับนี่ นี่ฮะ รายการที่ห้าเลยครับ ต่อมารายการที่หกครับพี่ชาย รายการที่หกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนี่ครับรายการนี้เป็นรายการไม่ตัดปีกฮะ เดี๋ยวผมดูรายการกัน รายการนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้อฝาบาทไม่ตัดปีกครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หกสิบเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบเก้า นะครับสวยมากนะครับสวย นี่ฮะ นะดูพี่ดูอ่า ยันอักขระนี่นะคมกิ๊บเลยนะพี่นะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หกสิบเก้านะครับงานคลาสสิกห้ามพลาดเลยพี่ นะฮะนูนๆสวยๆเลยนะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่หกนะครับนะ องค์ละสองร้อยบาทนะฮะยกคู่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับยกคู่เพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงฮะ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับไม่ตัดปีกครับ เนี่ย ตอกรวมโค้ดพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะสวยๆเลยนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้า นะครับเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้านะฮะ นี่ฮะ ทองแดงตอกโค้ดรวมด้วยพี่ นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟตอกโค้ดณรอบนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้านี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่แปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับ มาลุยกันต่อรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาฮะ รายการที่เก้าเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะ รวมกันได้แปดนะฮะนี่ฮะโอ้โหรายการที่เก้านะครับ นะครับสวยคลาสสิกนะพี่นะสวยคลาสสิกจริงรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเก้า เปิดมาเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเก้าครับนี่ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ มาดูกันต่อรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาครับพี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์สามสิบห้านะครับโอ้โหรายการนี้คลาสสิก นะฮะต่อโค้ดรวมพี่นะฮะต่อโค้ดรวมนะครับรายการนี้ นี่ฮะโอ้โหคลาสสิกจริงๆฮะ เลขค้นเบอร์สามสิบห้านะครับเนี่ยรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารับรายการที่สิบสองครับพี่ใหญ่ รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับสวยๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อทองแดงลมดำพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนี่รายการที่สิบสองนะครับนะสวยๆกันเลยนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนี่ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองด้วยครับรองหัวหน้าฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับต่อโค้ดณรอบนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองโอ้โห ทุ่มท่วมกันไปพี่รายการที่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับพี่ชาย รายการที่สิบสี่เปิดออกมาเป็นเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดหกครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดหกครับนี่ฮะ นะฮะรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ หนึ่งแปดหกนะครับรายการที่สิบสี่นะครับงานคลาสสิกพี่งานคลาสสิกนะฮะนะพี่ท่านใดชอบนะถูกใจนะปิดเข้ามาได้เลยพี่นะไว้คนละองค์สององค์พี่นะครับคู่ละสามร้อยบาทเองนะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับใครไวองค์ไหนเลือกได้เลยนะครับนะผมบอกเลยว่าคลาสสิกนะพี่นี่ นะครับ มาฮะรายการที่รายการที่สิบห้านะครับรายการที่ห้าเปิดมาเป็นเนื้อทองฝาบาทไม่ตัดปีกครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดครับโอ้โห สวยๆเลยครับนะ นี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาพี่โอ้โห นะครับรายการนี้ขออนุญาตดูรายการแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ผมว่าค่าหน้านวะนะครับหน้านวะผมต้องขออัพราคานิดหนึ่งพี่นี่ครับอัพราคาเพื่อไม่ให้นะครับนะอ่าแย่งกันนิดนึงพี่นะใครสู้ราคาได้ก็จัดมาได้นะครับพี่ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหจริงด้วยพี่ รายการนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงินลงยาพี่โอ้โห รายการนวะนะครับหน้ากากเงินลงยางานคลาสสิกนะครับนะฮะนี่ครับ โหหน้ากากเงินด้วยนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกนะครับรายการนี้นะครับนะผมขอที่สามร้อยพอพี่นะครับกับผมขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับขอคนที่ไวนะฮะใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทพอพี่ในกลุ่มเล่นกันนะฮะหกเจ็ดร้อยนะครับ นะฮะ เอาไว้พี่สามร้อยบาทพอนะครับนี่ครับขออัพราคานิดนึงพี่เนาะแต่ผมจะไม่อัพนะครับรายการที่ห่างกันไปก็เดี๋ยวอัพนะเพื่อจะไม่ให้แย่งกันจนเกินไปนะครับนะหรือใครชอบก็ปิดกันเข้ามาได้พี่ขอแค่สามร้อยบาทพอนะ ต่อมาฮะพี่ชายรายการต่อไปครับ รายการต่อไปพี่รายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number หมายเลขเจ็ด ตัวเดียวหลักเดียวครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับตอกสารานี่ครับนี่ ตอกรวยตอกเลขเจ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อมหาชนวนครับ เลข code number หนึ่งห้าสี่ครับเนื้อมหาชนวนเลข code number หนึ่งห้าสี่ฮะ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนเลข code number หนึ่งห้าสี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ โอ้โหนะครับนะฮะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบเก้า แต่รายการในความคลาสสิกความสวยนะครับนะ ชมนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับคลาสสิกจริงๆฮะ นะฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับนะรายการที่สิบเก้าโอ้โห นี่ฮะเลข code number หนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ฮะ เนื้อทองฝาบาทนะครับเลข code number หนึ่งเจ็ดครับนี่ สวยๆกันเลยพี่นี่ฮะรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบเปิดออกมาฮะ นี่ฮะ เลข code number หมายเลขแปดสิบเก้านะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบเก้าเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ฮะเนื้อทองฝาบาทนะครับโอ้โห นี่ฮะหมายเลข code number แปดสิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบนะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย รายการยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ เนื้อทองแดงรมดำหรือเปล่าพี่เนี่ย เลข code number นี่ครับหมายเลข หนึ่งแปดหกครับโอ้โหหนึ่งหกแปดครับสุดจัดนะพี่หนึ่งแปดหกครับพี่รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสอง รายการยี่สิบสองเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงนะฮะเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากลมดำครับโอ้โห นะคลาสสิกจริงๆฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสองครับนี่ฮะ สวยๆนะครับนะต่อมารายการยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์นะครับเป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟต่อคดณรอบครับนี่ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับนี่ ต่อมาฮะรายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้รองสุดท้ายครับรายการยี่สิบสี่นะครับ รายการยี่สิบสี่เปิดออกมาฮะรายการนี้ เป็นเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ครับโอ้โห ทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้นะครับรายการยี่สิบสี่นะครับพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวฮะรุ่นนี้จะสร้างน้อยด้วยครับ สองพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการยี่สิบห้ารายการสุดท้ายครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาฮะรายการที่ยี่สิบห้า ปึ๊บโอ้โห รายการนี้เปิดมาฮะมาเป็นรายการเนื้อทองแดงลมดำ นี่ครับเนี่ย โอ้โหผู้จีวรทองครับเพ้นจีวรทองหรือเปล่าพี่ นี่ครับรายการนี้สวยๆกันเลยครับ นะฮะ โอ้โห สวยเลยเลขโค้ดเบอร์หกสิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบเอ็ดนะพี่ เนี่ยฮะสวยๆกันเลยนะครับรายการนี้นะฮะ โอ้โหงามๆครับรายการยี่สิบห้าเลยครับนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะยี่สิบห้ารายการหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกับผมด้วยนะครับใน อี พี อ่าก่อนเที่ยงวันนี้ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ชาย